ส่วนในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประวัติของป้อมมหากาฬกันค่ะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งในมรดกวัฒนธรรมนะคะที่กำลังจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะเราได้นำเสนอไปแล้ว1ตอนนะคะวันนี้ก็จะนำคุณผู้ชมไปติดตามกันว่าป้อมมหากาฬซึ่งเป็น1ใน2ป้อมที่ยังคงเหลืออยู่จากทั้งหมด14ป้อมซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้นมีความสำคัญอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ป้อมมหากาฬเป็นหนึ่งใน14ป้อมสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์เป็นป้อมที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นประมาณปี 2326 เป็นช่วงแรกของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีโดยครั้งนั้นพระองค์ทรงโปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวังก่อสร้างกำแพงเมืองและขุดคูรอบกำแพงเมืองมีความยาว 7.2 กิโลเมตรประตูใหญ่ 16 ประตูระยะห่างแต่ละป้อมประมาณ 400 เมตร ป้อมมหากาฬเป็นป้อมแปดเหลี่ยมมีกำแพงล้อมรอบ2ชั้นตั้งอยู่ที่กำแพงพระนครชั้นนอกตามแนวคลององอ่างอยู่ริมถนนราชดำเนินกลางช่วงสะพานผ่านฟ้าลีลาศใกล้กับสถานที่สำคัญเช่นลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ วัดราชนัดดารามวรวิหาร วัดสระเกศราชวรมหาวิหารหรือวัดภูเขาทอง พื้นที่บริเวณชุมชนป้อมมหากาฬเดิมเป็นที่สาธารณะชานกำแพงพระนคร ประชาชนสามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ค้าขายหรือจัดกิจกรรมต่างๆเนื่องจากเป็นจุดเชื่อมต่อของประชาชนที่อยู่รอบกำแพงเมืองและพระบรมมหาราชวัง ต่อมาประชาชนได้เข้ามาจับจองพื้นที่และปลูกสร้างโรงเรือนในลักษณะถาวรทำให้บริเวณดังกล่าวเป็นชุมชนขึ้นมา จากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในชุมชนบอกว่าป้อมมหากาฬได้วิวัฒนาการมาเรื่อยๆจากเดิมที่รู้จักกันในนามตรอกถ่านเพราะมีเรือมาผูกขายถ่านจากนั้นกลายเป็นตลาดนกเขาตลาดค้าประทัดดอกไม้ไฟซึ่งเดิมลักษณะชุมชนไม่อยู่กันหนาแน่นเหมือนปัจจุบัน
ที่มันต่างคือว่าถ้าตอนที่เพลิงไหม้กันไปเนี่ยหรือว่าช่วงนั้นก็จะยังมีเพลิงอยู่แต่ว่ากทมมา เวนคืนเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จะย้ายออกคือพวกที่ขายนก ใช่ไหมขายนกเนี่ยเขาก็จะย้ายออกพวกที่เลี้ยงไก่เขาก็จะย้ายออกใช่ก็จะมีส่วนเหลือน้อยที่ว่าเขายังอยู่หรือไม่งั้นก็พวกมาใหม่ยังอยู่ อย่างนี้ไงฮะแต่เรื่องพื้นเพเดิมเก่าจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเสียไปแล้วมั่งย้ายออกไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้
บริเวณป้อมมหากาฬมีที่ดินทั้งหมด 21 แปลง รวมเนื้อที่ 4 ไร่ 3 งาน 59.35 ตารางวา ในสมัยรัชกาลที่ 3 พระราชทานที่ดินให้กับบรรดาเชื้อพระวงศ์และข้าราชบริพาร โดยได้ออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินในสมัยรัชกาลที่ 6 ในขณะที่กทม.เวนคืนที่ดินบริเวณนี้แบ่งออกเป็น 4 ส่วนได้แก่ ที่ดินของนายสมศักดิ์นานา 328 ตารางวา ที่ดินวัดราชนัดดารามวรวิหาร 368 ตารางวา ตระกูลเลขาวนิช 570 ตารางวา ส่วนที่เหลือเป็นพื้นที่แปลงเล็กๆประมาณ 1 ไร่เศษ ที่ดินได้มีการโอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนมือมาโดยตลอด ขณะที่กทม.เวนคืนที่ดินในบริเวณนี้ไม่มีเจ้าของรายใดที่เป็นผู้สืบทอดกรรมสิทธิ์จากเจ้าของเดิม
วิวัฒนาการของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือว่ากลายเป็นว่าเริ่มจะมีคนเข้ามาอาศัยจริงๆเนี่ยก็คือประมาณรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 แต่ว่ารัชกาลที่6เนี่ยนะครับมีที่ดินทั้งหมดออกตรงนี้ประมาณ 21 แปลงเนี่ยก่อนที่จะมีการ เวนคืนก็คือมีการจัดซื้อที่ดินมาก่อนตั้งแต่ปี 02 03 เนี่ย ตรงนี้มีการสำรวจบ้านนะครับก็จะมีไม่กี่หลังหรอกเพียงแต่ว่า ในปี 13 เนี่ยนะครับมีการไฟไหม้บริเวณนี้ไฟไหม้เมื่อมีการไฟไหม้ปั๊บก็ คนอื่นเนี่ยก็เข้ามาอยู่นะครับก็กลายเป็นชุมชนขึ้นมานะครับสุดท้ายเนี่ยก็แปลว่าชุมชนบริเวณนี้เนี่ยไม่ได้เป็นชุมชนที่สืบเนื่องจากเจ้าของเดิมไม่ได้สืบเนื่องมาจาก รัชกาลที่ 1หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ครับเป็นชุมชนที่เกิดมาใหม่
ปัจจุบันพื้นที่ทั้งหมดได้โอนกรรมสิทธิ์เป็นของกทม.แต่กทม.สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เพียง 2 ไร่ โดยเบื้องต้นปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะชั่วคราว เหลือพื้นที่อีกประมาณ 2 ไร่ ที่เป็นที่พักอาศัยของชุมชนและไม่ยอมย้ายออก ป้อมมหากาฬเป็นหนึ่งใน2ป้อมที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน อนาคตจะปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะเช่นเดียวกับป้อมพระสุเมรุที่ปรับปรุงเป็นสวนสันติชัยปราการเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ทีมข่าวสังคม TNN24 รายงาน
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะสถานีของเราก็จะนำเสนอในตอนสุดท้ายค่ะทีมของเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวชุมชนป้อมมหากาฬนะคะรวมไปถึงไปตรวจสอบบ้านอีก 4-5 หลังด้วยที่เป็นบ้านโบราณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ค่ะในขณะเดียวกันก็มีคำเปิดใจของเจ้าของที่ดินเดิมด้วยนะคะที่ขายที่ดินแล้วก็บ้านโบราณให้กับกรุงเทพมหานครหลังจากมีการเวนคืนเมื่อปี 2535 ค่ะ
เดี๋ยวมาติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนช่วงนี้พัก